เพจ FIFA Ultimate Spoonie Thailand เราจัดจำหน่าย ไอ ดี เกม FIFA Online สาม เซิร์ฟเวอร์เกาหลี ค่ายดำ ค่าย Nexon และเรายังรับเติม cash ในเกม FIFA Online สาม ของค่ายดำและก็ค่าย Nexon อีกด้วย สนใจติดต่อลิงก์อยู่ด้านล่าง ทักแชทเรามาเลย เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยอดนาจารย์ วันนี้เรามาอยู่เกม FIFA Online สาม เซิร์ฟเวอร์เกาหลี ค่ายค่ายที่ผมใช้อยู่ก็คือค่าย Nexon นะครับ คือผมก็ว่าจะตีทำ quest เล่นๆนะครับ วันนี้แต่ก็แต่คือผมมีอยู่แล้วบวกหกแต่ตอนเนี้ยมันแตกติดกันไปแล้วห้าครั้ง มันติด มันแตก ไม่ใช่มันติด มัน มันแตกต่อเนื่องห้าครั้ง ผมก็เลยอยากจะแบบห้าครั้งเลยเหรอ ก็เลยอยากจะขอขึ้นบวกเจ็ดซะหน่อย ริคาโด คาวาโย ศูนย์แปด บวกเจ็ด หกสิบห้าล้าน หกสิบห้าล้าน อี พี มาลุยกันเลยครับ ขอชนสักแปดครั้ง ชนครั้งที่หนึ่ง ชนครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า และเจ็ด กดเลยครับ ริคาโด คาวาโย บวกเจ็ด ติด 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 โอ้โห เชี่ยหาขวงเอ้ย ไม่ได้คืนนะครับ อืม เอ่อ เมื่อวานนี้ตีติดเคิร์กซูมาบวกห้าไป ขอ ขออีกสักตัวนะ ขออีกสักตัวหนึ่ง ขออีกสักตัวหนึ่ง ไม่ ไม่เกินนี้ครับ ขอ ขอตัวเดียวพอ หัวร้อน เนี่ย ตัวที่หกนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ที่ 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 ที่แตกไป ที่แตกไปนั่นคือตัวที่หก มันน่ากดซะเหลือเกิน ใครเนี่ย Fàbregas ครับ Fàbregas มันน่าซะเหลือเกิน เอาเลยครับ จัดไปครับ หก บวก สาม หกบวกสาม เชฟ Fàbregas ร้อยสามสิบห้าล้าน ซึ่งเป็น อาจจะไม่ใช่ตัวแรกที่ผมตีติดนะ ผมเคยตีติดแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ตอนนั้นยังไม่อัดคลิป ร้อยกว่าล้านเหมือนกัน แลมพาร์ดบวกเจ็ดเหมือนกัน นี่ เชฟ Fàbregas บวกเจ็ด ไปครับ ร้อยสามสิบห้าล้าน หนึ่งชนห้าครั้ง กดเมาส์ค้างครับ สอง สาม สี่ ห้า เมาส์ค้างแล้วรอเมาส์หาย แล้วชนกันอีกสองครั้ง หายแล้วหนึ่ง สอง ไปครับ เชฟ Fàbregas บวกเจ็ด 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 จะทอนคืนกูมาเท่าไหร่เนี่ย ไม่ทอนอีกแล้ว ขอบคุณที่ชมรับชมกันจนจบ ฝากกดไลค์ กด แชร์คลิปของผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ